คันผู้ใดแม้แต่คิด แม้แต่คิดบ่ดีกับนาง ไปเบิดแถบ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง สำหรับยายเว่อร์เพชรบ้านแพงได้มีการออกมาเผย ออกมาเว้าอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า ผู้ใดก็ตามที่ว่าคิดบ่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิตายเบิดแถบพี่น้อง ตามที่แอดมินได้สังเกตแล้วก็ได้เบิ่งมา มันคือเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริง ผู้ใดก็ตามที่ว่าคิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง สิแพ้ภัยเจ้าของพี่น้อง ทุกคน ทุกคนอีหลีนะคะ แอดมินได้เห็นมาแล้วนะคะ แล้วก็ว่ากันว่าสำหรับคนที่คิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง แอดมินก็บ่รู้นะคะว่าทำไมเพิ่นต้องคิดบ่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ตามที่แอดมินได้สังเกตน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด ตั้งแต่มื้อแรกที่น้องมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แอดมินได้สังเกตมาตลอดนะคะว่า น้องเคยเฮ็ดอิหยังบ่ดีบ่ น้องเคยเฮ็ดเรื่องที่บ่ดีบ่ แอดมินได้สังเกตมาแล้วนะคะ ว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ น้องมีตั้งแต่ทำบุญนะ ทำบุญแล้วก็จิตใจเมตตา หาลางคนว่าน้องคือคนที่มีบุญบารมีสูงมากๆ พี่น้อง แล้วก็สำหรับผู้ใดก็ตามที่ว่าจะคิดไม่ดีนะคะ คิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนกับที่ยายเว่อร์ลาวเว้าไว้นะคะว่านี่ล่ะ สิตายเบิดแถบพี่น้องนะ ตามที่แอดมินได้เบิ่งมาก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่ว่าคิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แอดมินก็บ่แน่ใจนะคะว่าเป็นหยังเพิ่นคือต้องคิดบ่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง สำหรับคนที่คิดแบบนี้นะ เพิ่นน่าสิอิจฉาแบบว่าเห็นคนทำดีบ่ได้ เห็นคนเฮ็ดดีบ่ได้พี่น้อง เห็นคนทำบุญ เฮ็ดบุญ ทำความดีบ่ได้นะ เพิ่นต้องนี่ล่ะ ออกมาเฮ็ดบ่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง คิดบ่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใดก็ตามที่ว่าทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งพี่น้องที่ว่าคอยที่สิปั่น คอยที่สิป่วนนะ คอยที่สิปั่น บ่แม่นว่าปั่นในเรื่องดีเด้อพี่น้อง เข้าไปคอมเมนต์ในเชิงลบๆ ว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าทำบุญเอาหน้า ว่าเสแสร้ง ว่าแบบประมาณแบบบ่ได้จริงใจในการทำบุญนะ ประมาณแบบว่าให้น้องแบบที่ว่าบ่ดีนั่นล่ะพี่น้อง ว่าให้อุ๋งอิ๋งสารพัดอย่างนะ แต่ว่าสำหรับคนกลุ่มนี้ แอดมินก็มองว่ามันบ่มีหยังดีขึ้นเลยนะคะ มันต้องบ่มีหยังดีขึ้นกับในชีวิตลาวนะคะ แล้วก็การที่ว่าลาวมาอิจฉาคนอื่นแบบนี้นี่ แอดมินก็เชื่อว่านะ ลาวบ่มีความสุขดอกพี่น้อง คันลาวมาคิดบ่ดีกับคนอื่นแบบนี้นี่ ลาวบ่มีความสุขนะคะ คันห่าเฮามีความสุข เฮาต้องเห็นคนอื่นที่ว่าทำดีทำบุญแล้ว เฮาต้องรู้สึกดีใจนำเพิ่น ดีใจกับคนที่ คิดดีทำดีพี่น้องนะคะ แต่ว่านี่พอตั้งแต่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปทำบุญนี่ คือว่าต้องเข้ามากลั่นแกล้ง เข้ามาปั่น เข้ามาป่วนนะคะ อันนี้แอดมินก็บ่ทราบสาเหตุนะคะว่า บ่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะคะว่าเพิ่นต้องการอิหยังกันแน่นะคะ หรือว่าเห็นอุ๋งอิ๋งได้ดีบ่ได้ หรือว่าจั่งใด แต่ว่าเท่าที่แอดมินได้เห็นมานี่ น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครเลย น้องก็อยู่ม่อมๆแม่งๆนะคะ ถึงแม้ว่าสิมีคนเข้ามาดราม่าน้องก็ตามพี่น้อง แต่ว่าน้องไม่เคยออกมาโต้ตอบ บ่เคยออกมาปกป้องเจ้าของนะคะ ว่าสิมีคนมาว่าให้น้องขนาดใดนะคะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองเลยพี่น้อง สิมีคนมาว่าให้น้องว่าเสแสร้ง ว่าสำออย เห็นบ่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าเป็นดราม่าตั้งแต่แรกๆที่น้องมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องเจ็บท้องประจำเดือนพี่น้องนะ เจ็บท้อง เราต้องเข้าใจนะคะว่าการที่ว่าเจ็บท้องนี่มันทรมานส่ำใดนะคะ แล้วบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยขึ้นทำการแสดง ถึงแม้ว่าจะเจ็บท้อง แต่ว่าก็ขึ้นทำการแสดงเหมือนเดิมพี่น้อง แล้วบัดนี้หลายๆคนได้เห็นสีหน้าของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พากันเข้าไปดราม่าว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดหน้าตาคือคนบ่เต็มใจสิร้องแท้นะคะ เราก็ต้องเข้าใจนำนะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องเจ็บท้องนะคะ การเป็นประจำเดือนนี่พี่น้องนะคะ เป็นอิหยังที่ทรมานแฮงนะคะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งกะยังอดทนขึ้นสู้ ขึ้นร้องเพลงอยู่เทิงเวทีคือเก่านะ แต่ว่าก็ยังมีคนเข้าไปดราม่าว่าให้อุ๋งอิ๋ง นี่ถือว่าเป็นดราม่าใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นมาพี่น้อง ถือว่าเป็นดราม่าที่หนักมากๆนะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองเลยพี่น้อง น้องบ่เคยที่สิไปโต้ตอบ บ่เคยที่สิไปว่าให้คนที่มาว่าให้นะคะ เพิ่นสิว่าให้จั่งใดก็ตาม แต่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยออกมาว่าให้คนอื่นนะคะ นี่ล่ะนะคะ ถือว่าเป็น เพิ่นว่าคนสิดังนะคะ คนสิดังต้องเป็นแบบนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง แอดมินเชื่อว่าน้องก็ต้องรู้สึกน้อยใจนะคะ ต้องรู้สึกแบบบ่โอเคอยู่ละไปนะคะ ที่ว่ามีคนมาดราม่าให้ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าน้องก็บ่ได้ว่าต้องการอยากสิมีพิษมีภัยกับผู้ใดนะคะ น้องก็อยู่ม่อมๆแม่งๆของเจ้าของนะคะ สำหรับเฟซบุ๊กน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ในเฟซบุ๊กอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเลยนะคะว่าน้องเคยออกมาโพสต์ด่าไผบ่ เคยออกมาโพสต์ว่าให้ผู้ใดบ่ เคยออกมาโพสต์ลักษณะแบบที่ว่าบ่ดีบ่พี่น้อง เข้าไปดูเลยในเฟซบุ๊กอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะ อุ๋งอิ๋งไม่เคยว่าด่า บ่เคยโพสต์เรื่องที่บ่ดีเลยในเฟซบุ๊กเฟซนี้พี่น้องนะคะ คันหาเป็นเฟซอื่นที่บ่แม่นเฟซนี้ ก็คือเป็นเฟซปลอมนะคะ คันคนอื่นที่ว่าไปโพสต์ในลักษณะเชิงแนวการพนันบ้าง เรื่องที่บ่ดีบ้างพี่น้อง อันนี้ เป็นเฟซปลอมพี่น้อง อันนี้เป็นเฟซปลอม แต่ว่าคันหาเป็นเฟซจริงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ สิไปเบิ่งเลยนะคะว่าน้องไม่เคยโพสต์เรื่องที่ไม่ดีหรือว่าโพสต์ด่าผู้ใดเลย บ่เคยโพสต์แซะผู้ใดเลย น้องก็อยู่ม่องๆแม่งๆของเจ้าของค่ะ แต่ว่ามีตั้งแต่คนอื่นเท่านั้นที่ว่าคิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง แอดมินก็บ่เข้าใจนะคะว่าเพิ่นต้องการอิหยังพี่น้อง แต่ว่าสำหรับในเฟซบุ๊กของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ สิมีตั้งแต่โพสต์ส่งงานนะคะ แล้วก็มีการแชร์เพลงให้สำหรับศิลปินร่วมกัน บ่ว่าสิเป็นทางด้านน้องเพลงพิมดา ทางด้านน้องอ๊ะอายพี่น้อง ทางด้านศิลปินอีกมากมาย อีกมากหน้าหลายตาพี่น้อง น้องมีการแชร์เพลง แชร์คลิปให้กับคนอื่นนะ แล้วก็มีตั้งแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็โพสต์ส่งงานนะคะ คือว่าทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิม เห็นบ่ก่อนหน้านี้ที่ว่าน้องมีเรื่องภายในครอบครัวนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังทำหน้าที่ของเจ้าของคือการโพสต์ส่งงานนะคะ การโพสต์ส่งงานนี่คืออิหยังวะติ การโพสต์ส่งงานนี่คือว่าการออกมาขอบคุณสำหรับคนที่มอบมาลัยให้อุ๋งอิ๋งนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าเวที หรือว่าสิเป็นรูปแบบออนไลน์เองก็ดีพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาขอบพระคุณนะ แล้วก็ออกมาขอบพระคุณสำหรับ บ่ว่าสิเป็นบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจพี่น้อง แล้วก็พ่อเอกแม่น้อย แล้วก็ทีมองค์กรสาวน้อยเพชรแพงสู่ผู้สู่คนที่ทำให้อุ๋งอิ๋งมีในวันนี้ ที่เปิดโอกาสให้อุ๋งอิ๋งได้มีอยู่มีกินซุมื้อนี้ น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้ทุกวันจริงๆ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นมักพากันว่า อุ๋งอิ๋งมีบุญสูงจริงๆ มีบุญบารมีสูงมากๆ แล้วก็น้องบ่เคยลืมบุญคุณคนที่มีพระคุณพี่น้อง นี่ล่ะถือว่าเป็นคนสิดังต่อไปหน้า แล้วก็ขอให้มีคิวการคิวงานติดต่อน้องมาแบบรัวๆปังๆ แล้วก็พาองค์กรสาวน้อยเพชรแพงปังดังแบบนี้ตลอดไปพี่น้อง ก็ดีใจนำที่ว่าได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับองค์กรสาวน้อยเพชรแพงนี่ ขยับเขยื้อนขยาย มีคิวการคิวงานติดต่อมาแบบรัวๆปังๆพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็สวัสดีค่ะ